ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูสุดโปรดของคุณหลานชายนะคะ เราเรียกว่าผัดไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Stir Fried Chicken with Cashew Nut นะคะ ก็คือส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะเริ่มด้วยนะคะ มีอกไก่นะคะ เนื้อไก่เราใช้ของอกไก่นะคะ เราใช้หนึ่งอกนะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ เราใช้ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นพอดีคำซีอิ๊วซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เราผสมด้วยกัน แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วแต่ใครกินกินเผ็ดกินไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็มีอ่าเป็นน้ำพริกของอ่าพันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็ มะม่วงหิมพานต์ค่ะ ตามด้วยมีน้ำตาลหน่อยนึง เกลือหน่อยนึง แล้วก็พริกไทยนะคะ ตามด้วย พริกหวานนะคะ เราก็หั่นพอดีคำ แล้วก็แครอท แล้วก็ ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราคลุกแล้วนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เดี๋ยวรอให้ไฟมันร้อนนิดนึงนะคะ โอเค ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ นี่นะคะ ก็ให้มันร้อนนะคะ กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ โอเค พอกระเทียมนะคะ ออกจะเหลืองๆหน่อยนะคะ เราก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดเนื้อให้เข้ากันนะคะ ค่ะพอเนื้อครึ่งสุกครึ่งดิบนะคะ เราก็ใส่เครื่องค่ะ เราใส่ซอสลงไปก่อนนะคะ โอเคซอสที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยเครื่องนะคะ นี่เราทำแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ พี่ป้าต้องไปใส่นั่นนะคะโอเคนะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ คลุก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 ให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยผักนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ ถ้าเราชอบแครอทเราก็ใส่ไปนะคะแครอทนี่ค่ะ มะม่วงหิมพานต์นะคะ เป็นไงบ้างคะสีสันเติมน้ำนิดนึงนะคะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ นะคะ ใส่คาชูนัทนะคะที่เราเตรียมไว้ ลืมใส่เป็นเม็ดพริกอะไร ที่เป็นเม็ดพริกเยอะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนี่แหละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ตักใส่จานค่ะเป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหมคะ